ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของบริษัทเดอะวันประกันภัยต้องฟังข่าวนี้ครับหลังจากทางคปภ.หน่วยงานที่กำกับดูแลบริษัทประกันไปหารือกับสมาคมประกันวินาศภัยไทยรวมถึงบริษัทประกันที่ขายกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบวันนี้แถลงชัดเจนแล้วนะครับว่าบริษัทประกันไม่สามารถบอกเลิกกรมธรรม์เองได้เด็ดขาดถ้าลูกค้าไม่ยินยอมไปฟังเสียงเลขาคปภ.ครับ
คือทางเลือกเนี่ยผมผมเรียนว่าทางเลือกก็คือทางเลือกก็ผู้เอาประกันภัยถ้าผู้เอาประกันภัยเห็นว่า ไม่โดนใจผู้เอาประกันภัยก็ไม่จำเป็นต้องเลือกแต่ถ้าเกิดเขาไปบอกว่าเขาบังคับอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมถูกไหมฮะแต่ขณะนี้เท่าที่ดูเนี่ย ก็ให้เป็นสิทธิ์ นะเป็น option แต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นมันเป็นเหมือนกับเป็น เป็นแต่ละบริษัทเนี่ยที่ที่จะมาเสนอทางเลือกเนี่ยก็จะต้องมาประเมินดู ว่าทางเลือกตรงไหนที่เลือกไปแล้ว พี่น้องประชาชนเขาเห็นว่าโอเคถ้าปรับตรงนี้ไปเนี่ย มันเขาโดนใจเขาในการที่เขาจะเลือก
เป็นคำยืนยันจากเลขาคปภ.คุณสุทธิพลทวีชัยการที่ออกมาแถลงข่าวตอกย้ำความชัดเจนว่าการบอกเลิกกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบผู้เอาประกันภัยหรือว่าลูกค้าต้องเป็นคนบอกเลิกเองนะครับบริษัทไม่สามารถไปบังคับได้ แม้ลูกค้าจะไม่ยอมรับทางเลือกที่เป็นข้อเสนอของบริษัทก็ตาม โดยสัญญาประกันภัยจะมีผลบังคับใช้ต่อไปเหมือนเดิมทุกประการจนกว่ากรมธรรม์จะหมดอายุ ส่วนภาพรวมสถานการณ์โควิดวันนี้สบครายงานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย หายป่วยเพิ่ม เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตเพิ่ม สี่สิบห้า ราย ยอดเสียชีวิตสะสม สองหมื่นแปดสิบเอ็ด รายครับ